หลังจากที่เราเลิกจากตรงนี้แล้วก็ไปที่โรงเจไปช่วยทำความสะอาด ทำความสะอาด สถานที่เทวรูปอะไรก็แล้วแต่เท่าที่เราจะทำได้สักเล็กน้อยหรือว่าเราจะได้มีโอกาสเข้าไปกราบ กราบ ทำความกราบพระโพธิสัตว์ที่ อาคารหอคุณธรรมฟ้าก็แล้วแต่นะครับก็แจ้ง ให้ทุกคนได้ทราบเดี๋ยวเราก็กรวดน้ำแล้วก็แผ่เมตตา พนมมือ ว่าตาม อิทัง
อิทัง
โนยาตินัง
โนยาตินัง
โหนตุ
โหนตุ
สุขิตา
สุขิตา
โหนตุ
โหนตุ
ยาตะโย
ยาตะโย
ขอผลบุญนี้
ขอผลบุญนี้
จงสำเร็จ
จงสำเร็จ
แก่ญาติทั้งหลาย
แก่ญาติทั้งหลาย
ของข้าพเจ้า
ของข้าพเจ้า
อันมีบิดาและมารดาทั้งหลาย
อันมีบิดาและมารดาทั้งหลาย
ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย
ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย
ปู่ย่าตายายทั้งหลาย
ปู่ย่าตายายทั้งหลาย
มิตรทั้งหลาย
มิตรทั้งหลาย
ศัตรูทั้งหลาย
ศัตรูทั้งหลาย
เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย
เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย
ท่านผู้มีพระคุณทั้งหลาย
ท่านผู้มีพระคุณทั้งหลาย
ข้าพเจ้าขออุทิศส่วนกุศลนี้
ข้าพเจ้าขออุทิศส่วนกุศลนี้
ให้แก่เทพเจ้าทั้งหลาย
ให้แก่เทพเจ้าทั้งหลาย
ที่ปกปักรักษาข้าพเจ้า
ที่ปกปักรักษาข้าพเจ้า
และเทพเจ้าทั้งหลาย
และเทพเจ้าทั้งหลาย
ทั่วสากลพิภพ
ทั่วสากลพิภพ
และพญายมราช
และพญายมราช
ท่านท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่
ท่านท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่
พระธรณี
พระธรณี
พระคงคา
พระคงคา
พระเพลิง
พระเพลิง
พระพาย
พระพาย
เจ้าที่เจ้าทาง
เจ้าที่เจ้าทาง
เจ้าทุ่งเจ้าท่าเจ้าถ้ำ
เจ้าทุ่งเจ้าท่าเจ้าถ้ำ
เจ้าป่าเจ้าเขา
เจ้าป่าเจ้าเขา
เปรตอสุรกาย
เปรตอสุรกาย
ผีสางนางไม้
ผีสางนางไม้
สรรพสัตว์ทั้งหลาย
สรรพสัตว์ทั้งหลาย
ที่เวียนว่ายตายเกิด
ที่เวียนว่ายตายเกิด
อยู่ในวัฏฏะสงสาร
อยู่ในวัฏสงสาร
และณสถานที่แห่งนี้
และณสถานที่แห่งนี้
ขอจงมารับกุศล
ขอจงมารับกุศล
ผลบุญอันนี้
ผลบุญอันนี้
อันข้าพเจ้าทั้งหลาย
อันข้าพเจ้าทั้งหลาย
ได้กระทำแล้วด้วยดี
ได้กระทำแล้วด้วยดี
ในครั้งนี้ด้วยเทอญ
ในครั้งนี้ด้วยเถิด
ข้าพเจ้าขออุทิศส่วนกุศลนี้
ข้าพเจ้าขออุทิศส่วนกุศลนี้
เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล
เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล
แด่องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
แด่องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
สมเด็จพระบรมราชินีนาถ
สมเด็จพระบรมราชินีนาถ
และพระบรมวงศานุวงศ์
และพระบรมวงศานุวงศ์
ทุกๆพระองค์
ทุกๆพระองค์
ขอจงทรง ขอพระองค์ทรงพระเกษมสำราญ
ขอพระองค์ทรงพระเกษมสำราญ
ทรงมีพระชนมายุยิ่งยิ่งยืนนาน
ทรงมีพระชนมายุยิ่งยืนนาน
ขอผลบุญนี้
ขอผลบุญนี้
จงเป็นปัจจัย
จงเป็นปัจจัย
ส่งผลให้
ส่งผลให้
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ได้เข้าถึง
ได้เข้าถึง
ซึ่งธรรมะอันเลิศ
ซึ่งธรรมะอันเลิศ
สติอันเลิศ
สติอันเลิศ
สมาธิอันเลิศ
สมาธิอันเลิศ
ทรัพย์อันเลิศ
ทรัพย์อันเลิศ
สุขภาพอันเลิศ
สุขภาพอันเลิศ
อายุอันเลิศ
อายุอันเลิศ
ปัญญาอันประเสริฐ
ปัญญาอันประเสริฐ
จงบังเกิดมีแก่ข้าพเจ้า
จงบังเกิดมีแก่ข้าพเจ้า
ในชาติปัจจุบันนี้เทอญ
ในชาติปัจจุบันนี้เถิด
ตั้งใจรับพร เอเตนะสัจวัจเจนะ ด้วยสัจจวาจาภาสิทธินี้ สุวัตถิโหตุสัพพทา ขอความสวัสดีและความสุข อาโรคียาสุขันเจวา อันเกิดแต่ความไม่มีโรค กุศลัญจะอนามยัง และอนามัยอันดีจงมีแก่ท่านทั้งหลายทุกเมื่อ สิทธมัตถุสิทธมัตถุ ขอผลแห่งจิตที่เลื่อมใสในพระรัตนตรัยนี้นี้ สิทธมัตถุอิทังพลัง จงเป็นผลสำเร็จ จงเป็นผลสำเร็จ เอตัสสมิงรัตนัตยัสสมิงสัมภสาธนเจตโส จงเป็นผลสำเร็จแก่ท่านทุกประการเทอญ ภวะตุสัพพมังคลัง ขอสัพพมงคลจงมีแก่ท่าน รักขันตุสัพพเทวตา ขอเหล่าเทพยดาทั้งปวงจงรักษาท่าน สัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระพุทธพระธรรมและพระสงฆ์ทั้งปวง สัทธาโสทีภวันตุเต ขอความสวัสดีทั้งหลาย จงมีแก่ท่านทุกเมื่อเทอญ
กราบ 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 ค่ะขอเรียนเชิญทุกท่านกล่าวคำลาพระรัตนตรัยได้บทรหังสัมมาพร้อมกันค่ะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิกราบ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามัสสา มิกราบ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิกราบ ค่ะก็ขออนุโมทนากับทุกๆท่านนะคะที่ได้มาร่วมกันปฏิบัติธรรมกันในวันนี้ค่ะสำหรับท่านที่ไม่ได้รีบกลับบ้านนะคะก็ขอเรียนเชิญนะคะที่จะร่วมกันทำความสะอาดบริเวณหน้าโรงเจกับคณะพระภิกษุสงฆ์ค่ะซึ่งก็เป็นการเตรียมพร้อมนะคะในการที่จะจัดงานเทศกาลวันตรุษจีนที่จะมีขึ้นตั้งแต่วันที่แปดกุมภาพันธ์